สวัสดีค่ะ madamkimy มีข่าวดีและข่าวล่าสุดมาบอกเลยนะคะ มาดามเพิ่งอ่านมา เขาพรุ่งนี้รัฐบาลจะประกาศยกเลิก social distancing นะคะ หรือเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ เช่น การจัดกิจกรรมนะคะ การจัดชุมนุม ร้านอาหาร coffee shop นะคะ สามารถเปิดได้ 24 ชั่วโมงตามปกติแล้วนะคะ การจัดการแสดงหรือการจัดกีฬานะคะ คาราโอเกะ คาเฟ่ coffee shop ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โรงภาพยนตร์นะคะ และยกเลิกชุมนุมรวมตัวกันไม่เกิน 10 คนนะคะ เป็นไม่จำกัดจำนวนนะคะ เนื่องจากเกาหลีมองว่าโอไมครอนหรือว่าโคโรนาเนี่ยได้ผ่านช่วงเวลาที่แพร่ระบาดสูงสุดจุดสูงสุดของโอไมครอนแล้วนะคะ รัฐบาลจึงคิดว่าการจำกัดเวลาปิดร้านอาหาร คาเฟ่ coffee shop เนี่ยไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ก็เลยพรุ่งนี้รัฐบาลจะมากาศเป็นทางการในการยกเลิกนะคะ แล้วได้ข่าวว่าจะมีการยกเลิกให้ไม่ต้องใส่หน้ากากด้วยค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าในที่โล่งแจ้งที่ไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ก็ให้ใส่แมสหรือในโรงภาพยนตร์ในร้านในที่อับนะคะเป็นที่ปิดก็อาจจะต้องมีการใส่อยู่นะคะ อันนี้เป็นการถกเถียงกันอยู่นะคะ ยังไม่ประกาศเป็นทางการนะคะ แต่พรุ่งนี้แน่ ๆ เลยว่า social distancing เนี่ยเราสามารถดื่มกาแฟได้ 24 ชั่วโมง หรือว่าเราจะไปเที่ยวได้ 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลยรอมานานแล้วนะคะ คนเกาหลีก็รอมานานมาก ตั้งแต่ปี 2019 เราก็จะเป็นอิสระกันสักที แต่เรื่องใส่แมสเนี่ยมาดามก็ยังคิดว่าควรจะใส่อยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาได้เลื่อนระดับของโควิด -19 เนี่ยเป็นระดับ 2 แล้วค่ะ จากที่เป็นระดับเป็นโรคติดเชื้อระดับ 1 นะคะ เลื่อนเป็นระดับ 2 นะคะทำให้มีผลกระทบคือยกเลิก PCR ฟรีทั่วไปนะคะ ใครที่ตรวจ KTA แล้ว ATK แล้วติดนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถตรวจ PCR ฟรีได้แล้วนะคะ จะต้องไปที่โรงพยาบาลและเสีย 5,000 วอนนะคะ เขาจะเปิดให้บริการให้กับ PCR free test กับผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ยกเลิกการจากโรคติดเชื้อที่ 1 เป็นระดับที่ 2 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความรุนแรงจะน้อยลง ดังนั้นจึงไม่ต้องมีการตรวจ PCR ฟรีนะคะ ใครอยากจะตรวจฟรีก็ต้องไปเอ้ยใครอยากจะตรวจจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลและเสีย 5,000 วอนนะคะ ต่อไปนี้ ส่วนมาตรการการกักตัวนะคะ ที่มีใครติดโควิดแล้วกักตัวยังไง พรุ่งนี้เขาจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าให้มีการปรับมาตรการการกักตัวยังไงนะคะ ค่ะมาบอกข่าววันนี้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบกดแชร์มาดามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ